สวัสดีค่ะ The Zest Channel แม่ลูกพาเที่ยวค่ะ ทริปนี้ไปภาคอีสานมีนัดกับเหล่าบรรดาสายมูเพื่อนๆนะคะ จะไปถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬค่ะ ป๊อปใช้บริการเช่าที่จอดรถของ พี สามเจ็ดสี่ Parking ค่ะ อยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองเพียง สิบสอง นาที และทาง พี สามเจ็ดสี่ ยังมีบริการรถยนต์รับส่งฟรีถึงสนามบินเลยนะคะ ทั้งขาไปและขากลับค่ะ ป๊อปขึ้นเครื่องจากท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ และไปลงที่ท่าอากาศยานนครพนมค่ะ ที่นครพนมมีบูธรถเช่าให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ป๊อปก็เช่ารถจากที่นั่นนะคะ ก่อนขับขี่แล้วก็ตรวจสภาพรถกันก่อนค่ะ ไปค่ะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ ป๊อปพักที่ Zenery Resort ใกล้กับถ้ำนาคาเพียง สิบหก นาทีเท่านั้นค่ะ เรามีนัดกัน หกโมงครึ่งที่ปากถ้ำค่ะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ทางไปถ้ำนาคาค่ะ สวยมากๆเลย ฝายน้ำล้นนี้สวยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ
แล้วใช่ไหมคะ
ถึงถ้ำแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นไปค่ะ
ไป แล้วเราจะไป
ไป
รอขึ้นกับกลุ่มเพื่อน ไปเดินไปเดินไป
แล้วเราก็จะไป ไปหาผู้นำทางด้วยค่ะ
ไปหาไกด์ค่ะ
ใช่
สำหรับท่านใดที่จะมาถ้ำนาคาต้องมีพี่ไกด์ดูแลนะคะ ทางอุทยานไม่ให้ขึ้นเพียงลำพังค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พี่ออเสียนาหันไปคุณยายค่ะแกนมา ไอ้กลุ่มเราเนี่ย
จุดแรกบอกกล่าวขอพรให้ขึ้นและลงอย่างปลอดภัยค่ะ
นะคะนาคาก็จะเป็นขดลำตัวนะคะ แล้วก็เป็นจุดขอพรเนาะออกจากถ้ำนาคาเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ เจดีย์หลวงปู่เสาที่เราขับรถเข้ามาเราจะเห็นเห็นไหมคะอ่าใช่ค่ะ องค์พระพุทธรูปด้วยเนาะสีขาวๆนะคะเดินไปเดินย้อนกลับมาขึ้นด้านบน เจดีย์หลวงปู่วังจุดที่สามไฮไลท์ตรงนั้นจะเป็นบันไดร้อยสี่สิบเอ็ดขั้นนะคะขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไป
สี่ร้อย
ร้อยสี่สิบเอ็ดขั้นใช่ค่ะ
ทางขึ้นจะเป็นบันไดถี่ๆนะคะ ก็จะช่วยลดแรงเมื่อยได้ค่ะ อ่า
อ้าวหนูอยากถ่ายด้วย
วันที่เดินขึ้น สิบเก้า ตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จุดนี้เราจะต่อคิวตามกลุ่มนะคะ เพื่อถ่ายรูปค่ะ ในที่สุดก็ถึงนะคะ ผู้พิชิตถ้ำนาคาแล้ววิวสวยมากๆค่ะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุดทางไปหลวง
ลึกสองเมตรค่ะ
เอาไปสองเมตรเลยเหรอ
ปู่เสาค่ะ
ค่ะ
แล้วนี้ลงลงไปแช่
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
พระเอาน้ำไป
ต้มหุงหาอาหาร ท่านมาธุดงค์นะไม่มีใครมาจังหันจังเพลอยู่แล้วเนาะ
อืม
ทีนี้ท่านก็เอาไปต้มกาแฟกาแฟ ต้มน้ำยาศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
อืม
แต่คนสมัยก่อนจะไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ จะใช้เป็นยาต้มค่ะ
จุดนี้เป็นทางไปหลวงปู่เสานะคะ ป๊อปไปหลวงปู่เสาค่ะ ฝั่งโน้นเป็นหลวงปู่วางบันไดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดขั้นป๊อปไม่ได้ไปนะคะ
ตรงนู้นค่ะเป็นหลวงปู่เสาเป็นพระพุทธรูปองค์ บึงโขงหลง
บึงโขงหลง
บึงโขงหลงของเรามีเนื้อที่อยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่ เป็นน้ำชุ่มนะคะ
อืม ฝั่งลาว
ค่ะเขาทำเขื่อน
ฝั่งลาวภูเขาอืม
รอเก้าทำเขื่อนตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามค่ะ
อืม
ค่ะ เขื่อนเนี่ยค่ะ พร้อมๆกับที่พี่เกิดเลย <laughs> พี่มาอยู่ที่นี่ในหมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่พี่เกิดได้สิบเอ็ดวัน ค่ะ
อืม
ใช่ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ
พี่ไกด์ใส่ใจดูแลทุกฝีก้าวนะคะ พร้อมแบกเครื่องดื่มขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ ให้เราดื่มเย็นๆค่ะ ป๊อปขึ้น สิบเก้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จบทริปถ้ำนาคา อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ